คุกกี้ราชินีน้ำแข็ง ผู้คอยเฝ้ามองโชคชะตาในดินแดนเหมัน นานมาแล้ว ณ ปราสาทน้ำแข็งท่ามกลางพายุหิมะแสนหฤโหด ก็มีคุกกี้ราชินีน้ำแข็งที่นั่งอยู่ในบัลลังก์เพียงลำพัง พร้อมถือคทาวิเศษเวทมนต์ของเธอ ร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง เนื่องจากอาศัยในที่หนาวเหน็บเป็นเวลานาน บทบาทหน้าที่ของเธอก็คือ การเฝ้ามองโชคชะตาของคุกกี้ และนำทางชีวิตของคุกกี้ที่ส่องประกายไปสู่โลกภายนอก ซึ่งในความคิดของผมเนี่ยผมเข้าใจว่านะคุกกี้ราชินีน้ำแข็งเนี่ยน่าจะเปรียบเสมือนกับเทวดานางฟ้าหรือยมทูตในดินแดนเหมันเนี่ยที่นำทางให้กับคุกกี้ที่จากไปแล้ว คุกกี้ราชินีน้ำแข็งเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Cookie Run Kingdom ในอัปเดตแม่มดน้ำแข็งกับแสงแห่งดินแดนเหมัน ความสามารถของเธอเนี่ยก็คือเธอเป็นสายเวทมนต์นะคะทุกคนกองกลาง skill ของเธอก็คือเธอจะสร้างพายุน้ำแข็งที่เปี่ยมไปด้วยพลังอันเย็นเยือกไปด้านหน้า ทำให้ศัตรูถูกแช่แข็งและถูกระงับการ cool time ไปชั่วขณะ จนการแช่แข็งสิ้นสุดลงเมื่อน้ำแข็งแตกออกศัตรูก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม และหากศัตรูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีคุกกี้ราชินีน้ำแข็งเหมือนกับเราเนี่ยก็จะไม่ได้ถูกแช่แข็งนะครับเพราะว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะ คุกกี้ราชินีน้ำแข็งเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในเนื้อเรื่องแม่มดน้ำแข็งกับแสงแห่งดินแดนเหมัน ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่า ในเนื้อเรื่องได้อธิบายว่ามีคุกกี้ตัวหนึ่งในหมู่บ้านดินแดนเหมัน นั่นก็คือคุกกี้ซอเบ ป่วยเป็นโรคร่างกายเย็นเฉียบ และเขารู้ตัวว่าสักวันต้องถูกแม่มดน้ำแข็งจับตัวไป จนมาถึงวันนั้นจริงๆ มาถึงวันที่เขาหายตัวไปจากหมู่บ้าน ทำให้คุกกี้และดอกปุยฝ้ายที่เป็นเพื่อน พยายามออกตามหาตัวเขาเพียงลำพังท่ามกลางพายุหิมะ จนได้มาถึงปราสาทน้ำแข็ง และเขาได้ขอพาตัวคุกกี้ซอเบกลับไปยังหมู่บ้าน แต่คุกกี้ราชินีน้ำแข็งเนี่ยได้อธิบายว่าเขามีหน้าที่นำทางคุกกี้ลูกหลานแห่งน้ำแข็งมายังที่นี่ คุกกี้ต่างก็เหมือนกับเมล็ดพืชที่กลายเป็นต้นไม้ และสักวันมันก็สิ้นอายุขัย และย่อยสลายเป็นชีวิตใหม่ ซึ่งคุกกี้ราชินีน้ำแข็งเนี่ยก็อธิบายว่าคุกกี้ซอเบเนี่ยได้จากไปแล้วนะครับ และก็เขาเนี่ยเป็นผู้นำทางไปสู่ชีวิตใหม่ของคุกกี้ซอเบ ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับก็คือคุกกี้ราชินีน้ำแข็งเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเทวดาหรือนางฟ้าที่คอยนำทางไปสู่โลกใหม่นะครับ และก็หลังจากฉากนั้นก็จะเป็นฉากที่คุกกี้ดอกปุยฝ้ายเนี่ยพยายามหาทางในการยื้อชีวิตของคุกกี้ซอเบเอาไว้นะครับทุกคน ก็ใครที่อยากจะรู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยก็ติดตามในเกม CookieRun Kingdom ได้นะครับทุกคน อ่ะยังไม่จบนะครับทุกคนเพราะว่าในคลิปนี้เรามาพูดถึงคุกกี้ราชินีน้ำแข็งแต่ว่ายังไม่ได้รู้เรื่องราวของเขามากเลยแต่ว่าในเนื้อเรื่องตอนท้ายๆเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่เขาเนี่ยได้เผยอดีตของเขาขึ้นมานะครับทุกคนนะ ก็มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งเนี่ยที่เขากับคุกกี้ดอกปุยฝ้ายเนี่ยได้คุยกันอยู่ใช่ไหมแล้วอยู่ดีมันก็มีพายุแบบลูกใหญ่แบบหนาวมาเลยอะทุกคนแล้วก็มันได้เผยอดีตของเขาขึ้นมาไม่รู้มายังไงก็มีอดีตขึ้นมาเลยเนาะ ก็คือในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นคุกกี้แพทย์ธรรมดาธรรมดาหรือชื่อที่เพื่อนเรียกก็คือคุกกี้น้ำแข็ง ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ป่วยเป็นโรคร่างกายเย็นเฉียบก็คือเหมือนกับคุกกี้ซอเบเลยนะครับ เพื่อนกับเขาเนี่ยก็พยายามค้นหาวิธีรักษาโรคนี้ให้ได้แต่ก็ไม่สามารถรักษาได้นะครับทำให้คุกกี้ราชินีน้ำแข็งหรือคุกกี้แพทย์ในตอนนั้นเนี่ยจากไป ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าคุกกี้ราชินีน้ำแข็งเนี่ย หายไปหรือว่าจากไปหรือว่าไปเกิดใหม่เป็นคุกกี้ตัวใหม่และก็ถูกรับเลือกจากธรรมชาติเนี่ยให้เป็นคุกกี้ผู้ชี้ทางสู่ชีวิตใหม่หรือเปล่าหรือว่า อะไรก็ขอ ความช่วยเหลือจากคอมเมนต์นะครับว่าใครรู้ก็สามารถบอกได้นะว่าที่ผมคิดน่ะถูกหรือเปล่า จากเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือทำให้เรารู้ว่าเนี่ยชีวิตเนี่ยเกิดมาก็ต้องตายนะครับทุกคนไม่มีใครเนี่ย รอดจากความตายไปได้นะครับแม้แต่คุกกี้นั่นเองนะทุกคน คุกกี้ผู้นำทางไปสู่ชีวิตใหม่และนี่ก็คือคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง Frost Queen Cookie